ไปแล้วปี้เขย บ่าเดี่ยวยังบ่ใจ๊รถยนต์ ยังบ่ใจ๊รถเครื่อง บ่าเดี่ยวเนี่ย
โอ้ ยุคนี้นะละ เปิ้นว่าน้ำมันก็แปง อะหยังก็แปง โดยเฉพาะน้ำมันแปง เขยก็เลยต้องใจ๊รถถีบ เป๋นก๋านออกก๋ำลังไปในตั๋วตวยละ
แต๊เนาะ แต๊ เข้าท่า เข้าท่า
เออละ
ฮะ
กะเดี่ยวมะแลงนี่เขยว่าเขยจะลาบจิ๊น
เจ้า
เออ ล่าว่าล่าใค่อยากลาบจิ๊น ขออย่าง ขอล่าปั่นรถถีบไปซื้อพริกลาบหื้อเขยกำเนาะ
ล่าปั่นบ่จ้างนะ ล่าก็ใค่ปั่นนะ
บ่จ้างเอ้ย
แม่น
โอ้ ล่าขี่รถถีบบ่จ้างแต๊หา
แต๊
เออ ล่ามันบ่ใจ้ยาก ปั่นรถถีบอะ บ่จ้าง
บ่จ้างแต๊นะ
แล้วใค่จ้างก่อ
ใค่จ้างก่ะ
โอ้ เขยจะสอน
อั้นกะ
เออ บ่ยาก
ได้ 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 เข้าท่า เข้าท่า
เขยจะสอนล่าขี่รถถีบเนาะ เอาจ๋นจ้างจ๋นคล่อง ก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็เป๋นละ ง่าย โอเค เดี๋ยวไปกั๋นเลย เฮาจะไปสอนกั๋นปั่นรถถีบเนาะ โอเค ตัดก่อน ก๋านปั่นรถถีบวันนี้เขยจะสอนล่า ปั่นเอาจ๋นเป๋นเลย
ได้นะ มา
ปั่นเอาจ๋นเป๋น ปั่นชึกชักชึกชักเนี่ย
โอเค
ล่าลองชึกชักชึกชักแอว เออ น่ะ ปั่นมันต้องแปงก้นตวย เออ น่ะ ก๋านทรงตั๋วรถมันจะดี อันดับแรกล่าขึ้นควบเน่อ ขึ้นควบรถถีบ
ขาไหนก็ได้เนาะ
ขาไหนก็ได้
ยกอะนะ
เจ้า ยก โอ้โห
อีเนาะ
เนี่ย
เออ มันแป๊บ
เบาะรถใหญ่ขนาดแต่ละจ้ะ โอ้โห จับเป๊ะละ โอ้ เข้าท่า เข้าท่า มากำ กำแน่นๆ เน่อ
กำแน่นๆ เนาะ
กำแน่นๆ
ล่าบ่จ้างนะ เดี๋ยว เดี๋ยว
จ้างก็ละ
จะตกอะเนี่ย เอ้า
บ่ตก เอาละ ปั่นไปเลย โอ้ ปั่นไปเลย บ่เป๋นหยัง ปั่นไปเลย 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 โอ้
โอ้ โอ้
โอ้ โอ้ ละ ละ โอ้ ละ เก่งจังเลย จังเลย
โอ้ จะตกอะเนี่ย เฮ้ย
โอ้ บ่ตก บ่ตก
โอ้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้
อะหยังกั๋น โอ้ กดแอลปี้
ฮะ
สูหยัง
สอนอีหล้าปั่นรถถีบ
ปะโถ มือพอเนี้ย ฮะ อันเนี้ยกาสอนแล้วปั่นรถถีบไปเดี๋ยวเนี้ย
กั๋วอีหล้าตก
อ๋อ สู มันจะแต๊ก่อเนี่ย อ๋อ ลง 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 อีหล้า ลง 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 ลงเลย ลงเลย
นี่หยัง ปี้มึงจะหัด
ฮะ สู เดี๋ยวนี้ยังได้กะล้ำเหลือ
ก็สอนอีหล้าเนี่ย หื้อมันปั่นรถถีบ หื้อมันเป๋นๆ
อ๋อ อั้นบ่
เออ
อั้นปี้มันขอหัดพ่องเหรอ มันจะเป๋นมอกใด
สูก็จะหัดครับ
หัดก่ะ
ใค่เป๋นเหมือนกั๋น
เป๋นก่ะ
เออ ใค่เป๋นก็ได้ แต่อีหล้านี่สูบ่ต้องห่วง ข้าสอนเอาจ๋นเป๋น สำหรับสูนะ สอนอยู่ ไป ก็เดี๋ยวไปสอนกั๋นในสวนเฮาปู๊น
สอนนี่บ่ได้ก่ะ
นี่คนอื่นเปิ้นจะหันใส่
ไปตี้อีหล้ายังสอนนี่ได้
โอ้ อีหล้ามันละอ่อนใหม่ มันต้องเอาตี้กว้างๆ สูนี่มันคนเฒ่า <laughs> หนังเหนียวละ
สูนี่นะ มันนักหนานักแกนะ
ไป เดี๋ยวข้าจะไปสอน สูนี่มันมีรถถีบพิเศษแหมคันนึ่ง
บ่ใจ้คันนี้เหรอ
บ่ใจ้คันนี้ รับรองสุดยอดกว่าคันนี้
เออ อันไป
เออ
สอนบ่า
ได้ ได้
กอดจะอี้เนาะ
เออ เดี๋ยวข้าจะไปสอนสู ละ กั๋นเดียวกั๋นเน่อ รออี่ปี้เผลอ เฮาก็สอนกั๋นแหมใหม่เนาะล่าเนาะ <laughs> อ้าย หอม สำหรับสูนะ ข้าก็มีรถถีบคันพิเศษ จัดหื้อใหญ่กว่าเดิม
แต๊ก่าสู
แม่น พิเศษสำหรับสูเลย
ดีเหลือตะกี้ก่ะ
โอ้ เน็ตกว่าของอีหล้าก่อน
โอ้ มีไหน นี่ มีไหน ไหน แห ยางก็แป๊บเนี่ยนะ
เออ
โห แต่เบรกมันดีกว่าเนี่ย
เบรกมันน่ะ ดีพ่อง ดีพ่องเนี่ย
อ้าว ยังบ่เอาตี้สอนอีหล้ามา
สอนอีหล้านั่นมันรถประจ๋ำตำแหน่งอีหล้า สูมันต้องเอารถจะอี้ เบรกดีพ่อง ดีพ่อง ใจ๊ความสามารถเฉพาะตั๋วเอาชีวิตให้รอด
โส
ฮะ
ขอข้าต๋ายเต๊อะ
โอ้ บ่ต๋าย สูหนังเหนียวบ่ต๋ายง่าย ขนาดเข้าโฮงยาไปสองสามเตื้อยังบ่ต๋าย รับรองสูบ่ต๋าย ขนาดเมื่อยเป๋น 3 4 5 วัน ไข้ขึ้น 7 วัน สูก็ยังบ่ต๋ายเตื้อ หนังเหนียว เปิ้นชมสู สูหัดเลย บ่จ้างข้าจะสอน เอาไปปุ้นบ่ โอ้ ตี้ปุ้น เป่งๆ สวนเฮานี่ลู่ตาง
อันนั้นมันบ่ใจ้ถนนแล้วนะ มันอะหยังน่ะ
โอ้ ยะ มันเป่งดี เวลาสูก้นมันจะได้บ่เจ็บ
อ๋อ
เออ ข้าขี้คร้านฮับ
เออ ก็ขาตั้ง
พร้อมแล้วเนาะ ในก๋านสอนก๋านปั่นรถถีบ
เออ พร้อม พร้อม
มันบ่ใจ้ยาก ปั่นรถถีบเนี่ย โอ้ ใผก็ปั่นได้ อ่ะ
เออ นี่ล่ะ
ขึ้นเลย
โอ้ ขึ้นจ้ะ
เออ ก็เบาะก็มี ตี้ปั่นก็มีเนี่ย
แล้วอีหล้าตะกี้สูยังก๋ำหน้าก๋ำหลังอ่ะ แล้วจะอี้มันใหญ่อ่ะ
โอ้
ไป แยกอ่ะ
เออ ขึ้นนั่งหั้น
โอ้ย มันสูงอะ สูงใหญ่ๆ เนี่ย เออ อ้าย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ตี๋นวางปั่นเข้าไปเลย
ก๋ำแล้วมันจะก้นแน่ อ้า
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน สูก็ขึ้นควบแล้ว
โอ้ ขึ้นควบไปมั้
เออ แต่ตะกี้อีหล้าสูยังควบอ่ะ
อีหล้ามันละอ่อน สูมันคนใหญ่แล้ว
โอ้ มันก็เหมือนกั๋นนะก้า
ควบ เนี่ย ก็ควบ
พี่ใหญ่ไปทางใด อ้าย เดี๋ยวก่อน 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 สู ทางใด
สูยังบ่กอด
กอดแน่
กอดไหน
ก็กอดแอวนะก้า
โอ้ มันฮ้อนนะ
ได้ก๋ำใหญ่แน่ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไปยังไงเนี่ย ไม่ได้นะสู ฮะ ว้าย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เบรกไม่ได้ อ๋อ สู สูนะ เดี๋ยวก่อน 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 ว้าย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน สู ยังใหญ่เนี่ย ยังใหญ่เนี่ย สู
โอ้
ก็ยังบ่ขึ้นนั่งยังก็อีหล้าหั้นแน่
จะหื้อกอดอีหล้า เออ อีหล้ามันละอ่อน สูมันคนใหญ่ ฮ้อน
ฮะ ก็ไปตี้อีหล้า ยังเอาไปปู๊นน่ะ ฮ่มปู๊นน่ะ แล้วนี่ยังแดดแมงๆ น่ะ
เออ ก๋างแดดเนี่ยมันปั่นเป๋นดี โอ้ คนใหญ่ยังได้ปั่นรถถีบก็กั๋ว ก็ปั่นไปก้า กั๋วมันนี่หยัง
กั๋วก้า คนมันบ่จ้างเหรอ ปอ จะอี้ก็บ่ต้องเยียะ บ่ต้องสอนหยังสักอย่างอะ ปอ ย่างเลย ปอ เนี่ย ไปตี้อีหล้าเนี่ย รถถีบเป๋นหยัง เป๋นหยัง ไปตี้อันเนี้ยเบรกก็บ่ดีเหีย ปอ จะขี่รถเครื่องไปไหนน่ะ บ่ต้องหยังสักอย่างอะ เฮ้ย
เออ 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 อย่างใหญ่นี่บ่เข้าใจ๋เมีย เมีย เมียเนี่ย ต๋อนปั่นรถถีบ เป๋นตุ๊กข์เป๋นยาก